ณเมืองของหญิงเจิ้ง ที่ถูกรุกรานจากกองทัพหวังเจ๋อ หญิงเจิ้งราชาของเมืองนี้ และเหมิงเถียน ทหารเอกคู่ใจ ทั้งสองต้องปกป้องเมืองจากผู้รุกรานที่กำลังมาเยือน ข้าศึกมากมายจนไม่สามารถนับจำนวนได้ ศัตรูที่มาพร้อมกับพลังมหาศาล และมาเพื่อทำลายล้าง จุดจบของเมืองนี้กำลังมาถึง และการปรากฏตัวของสองกำลังสำคัญ เหยา บุรุษผู้ใช้เพลงกระบี่รวดเร็วดุจสายฟ้า และสตรีผู้ใช้พลังแห่งกระจกเงา พริ้วไหวและแข็งแกร่ง นามว่า จิง พลังของพวกเขาทั้งสี่ จะต้านทานกองทัพที่นับไม่ถ้วน หรือทั้งหมดนี้ จะเป็นเพียงนิมิตของหญิงเจิ้งเท่านั้น Hornor of King